สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ Siam Society วันนี้อยู่กับดิฉันพรชนกหลาบซ้อนค่ะ ในช่วงแรกของเราค่ะกับช่วง Siam Society ช่วงนี้จะมีกิจกรรมดีๆอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนั้น เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วง Siam Society สัปดาห์นี้ เรามีกิจกรรมดีๆสำหรับคนที่ชื่นชอบเสียงดนตรีมาฝากกันครับ กับงาน ADDA Fest on the Beach ที่เพิ่งจัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ Triple Tree Beach Resort จังหวัดเพชรบุรี งานนี้ยกขบวนความสนุกแบบจัดเต็มมาไว้ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกของชายหาด และอากาศเขาลมหนาว 20 องศา ให้ทุกคนได้สัมผัสและรับชมกันตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงเที่ยงคืน อาทิ 10 ศิลปินชั้นนำ กิจกรรมแฟนมิทติ้งสุด exclusive โชว์จากดีเจสาวสุดแซ่บขบวนพาเหรดศิลปิน และจุดถ่ายรูปเช็คอินฟินๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมายจากแอดดา
โปรดเธอนะช่วยบอกที่หัวใจ ของฉันได้ไหม ขอเสียงน้ำฟ้าหน่อยนะ
โอ้โห
สุดยอดเลยครับผม
สุดยอด ทุกคนผมมาตั้งแต่เย็น
มาดู
ผมได้มาดูน้องๆศิลปิน โบวี่พันซี่พันหลายๆวงพันไทม์ไทยพัน พันสัน อิงค์วรันธรเมื่อกี้นี้
อิงค์วรันธร
ก่อนเราหน่อย
ตื่นเต้นนิดนึงครับเพราะว่าตอนแรกอิงค์นึกว่าจะมาไม่ทัน
ตอนแรก
เกือบจะแลก
เกือบได้แลกเวลา
แลกคิวไปแล้ว
แต่ว่าคนดูแบบน่ารักมากนะ ไม่ไปไหนเลยอ่ะสุดมาก
น่ารักมาก แล้ววันนี้ดีมากเลยนะครับ อากาศวันนี้เป็นใจสุดๆวันนี้อากาศดีมากๆ ใครไม่ได้มาเนี่ยเสียใจจริงๆเลย เสียดายแทน
พี่เคนเป็นไงบ้างครับพี่
พี่เคเป็นไงบ้างครับ
ดีครับ
ฮะ
มันมากทั้งคนทั้งบรรยากาศอากาศนะครับ สนุกมากครับ
ได้มีโอกาสได้เดินดูรอบๆงานด้วยนะครับจัดได้ดีเลยถือว่าเป็นปีแรกที่แบบประสบความสำเร็จมากครับ
ปีถัดไปก็ต้องเป็นวงซิลอีกแน่นอนสิครับเพราะมันคลิกกันขนาดนี้
ใช้ได้ <laughs> ไม่รู้นะครับถ้าไม่ได้มาเล่นก็ต้องมาเที่ยวงานนะครับ
โอ้โห ถ้าไม่ได้มาก็น้อยใจเหมือนกันเอาจริงงานดีขนาดนี้
มาแน่นอน โอ้โห
แก่แล้วด้วย
ออกลูกน้อยใจเลย
ยิ่งขี้น้อยใจ
งานดีมากครับก็เรียกว่าถ้ามีโอกาสขอให้ได้ซิลเป็นส่วนหนึ่งของในงานอีกนะครับผม
อย่างไรก็ตามแม้งานนี้จะจบลงไปแล้ว แต่ความสนุกของ ADDA Fest on the Beach ยังไม่สิ้นสุด สามารถติดตามรายละเอียดของความสนุกครั้งถัดไปได้ที่ Facebook และ Instagram ADDA Fest on the Beach ครับ
ในช่วงต่อไปของเราค่ะกับช่วงสยามทูเดย์ช่วงนี้จะมีเรื่องราวอะไรมาฝากกันบ้างนั้น เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
องค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก.
เปิดอาคารศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูง เพื่อส่งเสริมสินค้าเกษตรคุณภาพสูง เพิ่มช่องทาง เพิ่มโอกาส เพิ่มรายได้ สร้างความมั่นคงให้พี่น้องเกษตรกร โดยพัฒนาพื้นที่อาคารสัตว์เลี้ยงปรับปรุงพื้นที่เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูง ณ บริเวณก่อนขึ้นทางพิเศษศรีรัชให้เป็นพื้นที่สำหรับแสดงสินค้าทางการเกษตรในรูปแบบศูนย์แสดงสินค้า เป็นการสร้างช่องทางการจำหน่าย เพิ่มโอกาสให้ลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าถึงสินค้าเกษตรคุณภาพสูงได้อย่างรวดเร็ว พร้อมเชิญชวนพี่น้องประชาชน มาร่วมงานเปิดอาคารศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูงโดยอตก.ที่จัดขึ้นจำนวน 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 พฤศจิกายน 2567 ครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 28 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ
เราทุ่มเทในการผลิตและก็ยกระดับมูลค่าสินค้าเกษตรนะครับ แล้วก็ เพิ่มคุณภาพนะครับสินค้าเกษตรเพื่อให้ทัดเทียมกับประเทศอื่นๆนะครับ แล้วก็สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ ปัญหาอย่างหนึ่งของสินค้าเกษตรบ้านเราที่เราได้ส่งเสริมให้มีการผลิตนะครับ ก็คือเรื่องของการแสวงหาสถานที่ในการจำหน่ายนะครับ แล้วก็ช่องทางทางการตลาด ซึ่งอตก.เป็นรัฐวิสาหกิจที่อยู่ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ที่มีหน้าที่เรื่องของการจัดหาตลาดนะครับ แล้วก็จะทำตลาดในการขายสินค้าเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ เราก็ได้เริ่มนะครับทำการปรับปรุงอาคารนะครับ เพื่อเป็นศูนย์แสดงสินค้าเกษตร คุณภาพสูงที่ได้รับการพัฒนาแล้วนะครับ จาก หน่วยงานต่างๆ ที่เป็นหน่วยกรมผลิตต่างๆนะครับ ในหน่วยงานพี่น้องเราในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ก็เป็นช่องทางนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เอาสินค้าเกษตรนะครับ ที่มีความโดดเด่นและมีความหลากหลาย เข้ามาจำหน่ายให้ถึงมือพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ได้ส่งเสริมให้เกิดการตลาดนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ สินค้าภายในอตก.เราด้วยครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับสามารถติดต่อนะครับ แล้วก็แสดงความจำนงนะครับในการที่จะเอาสินค้าเข้ามาขายในพื้นที่ของอตก.ได้เสมอเลยนะครับ โดยผ่านช่องทางที่1นะครับ ก็คือเราใช้เว็บไซต์ของอตก.เองนะครับ เข้ามาฝากข้อความมาที่เว็บไซต์ของอตก.ก็ได้นะครับ หรือว่า walk in เข้ามาติดต่อนะครับ กับเจ้าหน้าที่ของอตก.นะครับ ที่ สำนักงานองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรถนนจตุจักรแห่งถนนกำแพงเพชรแห่งนี้นะครับ ใน channel ต่อมาครับ กระทรวงเกษตรกรเรามี สำนักงานสาขานะครับ ให้บริการประชาชนนะครับ เราเรียกว่าศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชนะครับ ซึ่งมีผู้แทนอยู่ในทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ แล้วก็เกษตรจังหวัดนะครับ ที่ท่านอยู่ในพื้นที่นะครับ ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ ท่านสามารถติดต่อประสานงานผ่านพี่น้องเครือข่ายนะครับ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เลยครับ
ในช่วงสยามอัปเดตของเราในวันนี้ค่ะ จะมีงานอีเวนต์ดีๆ อะไรเกิดขึ้นบ้างนั้น เดี๋ยวไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ช่วงสยามอัปเดต เริ่มงานได้ไปกันที่แพทริเซียกู๊ดศิษย์เก่าโรงเรียนนานาชาติโชเบอรี่กรุงเทพ ร่วมงานเปิดตัวโปรแกรมฮั่นชิง Bilingual Pathway เส้นทางการเรียนรู้ 2 ภาษาจีนกลางและอังกฤษระดับพรีเมียมแห่งแรกในประเทศไทย ที่โรงเรียนนานาชาติโชเบอรี่กรุงเทพสาขาซิตี้แคมปัสว่ากันว่าเป็นโปรแกรมการเรียนที่นักเรียนสามารถเลือกเรียนได้ระหว่างหลักสูตรอังกฤษที่ใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนการสอน และหลักสูตรอังกฤษที่ใช้ทั้งภาษาจีนกลางและอังกฤษในการเรียนการสอนครับ
Hanqing Bilingual Pathway wanted to help the children and support the children to actually achieve mastery in Mandarin and English and unlocking a lot of opportunities for children. And also most importantly, we hope the children can be really confident to standing on the stage of the world and speak in different languages and talk to many, many different people.
โรงเรียน Shrewsbury ค่ะ คือเขามี2 campus นะ จะมีตรง Riverside แล้วก็จะมี City Campus แต่ว่าที่ campus นี้ค่ะ จะมี 2 โปรแกรม วันนี้ก็จะเป็นการ launch คือโปรแกรมอังกฤษเขามีอยู่แล้วหลักสูตรอังกฤษ แต่นี่จะเป็นโปรแกรม bilingual ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษกับ Mandarin ก็คือจีนกลางควบคู่กัน คือไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือว่าวัฒนธรรมต่างๆ ค่ะ เขาจะสอนไปด้วยกันเลย แล้วภาษาไทยด้วยนะ ไม่ได้ลืมภาษาไทยนะ คือสอนหมดเลย เพราะฉะนั้นเด็กเล็กที่เนี่ยค่ะ เขาจะมี skill ตั้งแต่ตัวน้อยๆเลยอะโตมาเขาก็จะได้เปรียบกว่าคนอื่น ไม่ใช่แค่เรื่องของภาษา แต่มันเหมือนแนวคิดต่างๆ หรือการแก้ปัญหา คือคุณครูที่นี่ก็บอกว่า แค่ภาษาแค่ you มีความคิดแบบเหมือนคนจีน มันก็จะไม่เหมือนทาง Western หรือทางฝรั่ง เขาก็เลยอยากให้เด็กได้มี skill แล้วก็ปลูกฝังตั้งแต่เนิ่นๆ คือเราก็เป็นศิษย์เก่าเนอะเรา ก็รู้สึกว่าเฮ้ยโรงเรียนนี้มันเลิศอยู่แล้ว เราก็คิดหนักคือเรื่องโรงเรียนเป็นสิ่งที่ไม่ใช่แค่เรื่องของ academic อะมันเป็นสังคมมันเป็นทุกอย่างที่ลูกเขาจะต้องถูก มันจะหล่อหลอมให้เขาโตมาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นก็คิดหนักแล้วก็ มันมีหลายปัจจัยเนาะมันไม่ใช่แค่แบบการเดินทางความเหมาะสมค่าใช้จ่ายเราก็ต้องไปประเมินก่อนค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเรียนที่ไหนสรุป แต่ที่นี่ก็เป็นที่ที่เราเติบโตมาค่ะใช่ขอฝาก campus ทั้งสอง campus เลยละกันค่ะ ของ Shrewsbury International School นะคะ แล้วก็เป็น bilingual เรียกว่า Hanqing Bilingual Pathway นะคะ มีที่นี่ที่เดียว แล้วก็เชื่อว่าเด็กๆทุกคนที่ได้มีโอกาสจะเป็น leaders ทางด้านภาษาอังกฤษแล้วก็ Mandarin อย่างแน่นอนค่ะ
So I believe the Hanqing Bilingual Pathway will be a huge success, and we're very happy to welcome you to our campus anytime. Our door is always open for you, and we're here to help you.
ไปต่อกันที่กระทรวงอุตสาหกรรม โดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมโชว์ผลสำเร็จการขับเคลื่อนแผนงานตามยุทธศาสตร์การพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ไทย นโยบายเรือธงสำคัญของรัฐบาลภายใต้กลไก OFOS One Family One Soft Power หรือ 1 ครอบครัว 1 Soft Power สาขาอาหาร ผ่านโครงการพัฒนาร้านอาหารเชฟชุมชนอาหารถิ่นอาหารไทย เป็นการสร้างอาชีพและรายได้ในท้องถิ่นผ่านวัฒนธรรมอาหารถิ่น พัฒนาบุคลากรธุรกิจร้านอาหารและต่อยอดสู่ธุรกิจอื่นๆแบบมืออาชีพ โดยนำร่องความสำเร็จในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รังสรรค์เมนูอาหารพลังสร้างสรรค์จำนวน 42 เมนู อาทิ ยำชะครามกุ้งสด ไก่ย่างเขาสวนกวาง แกงคั่วเห็ดเผาะ ผัดหมี่โคราช เมี่ยงบัวหลวง ตอกย้ำมนต์เสน่ห์อาหารไทยไม่แพ้ชาติใด และคาดว่าจะเกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจมูลค่าไม่น้อยกว่า 100 ล้านบาท พร้อมตั้งเป้าพัฒนาร้านอาหารเชฟชุมชน อาหารถิ่นอาหารไทย 540 ร้าน 2,160 คนภายในระยะเวลา 4 ปี
โครงการ Local Chef Restaurant นะครับเป็นหนึ่งในกลไกในการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ในสาขาอาหาร ซึ่งปัจจุบันท่านนายกเองมีนโยบายที่จะส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ผ่าน 14 กลไกนะครับอาหารเป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งในการพัฒนา Local Chef Restaurant เองเนี่ยก็เป็นการยกระดับทำให้ ร้านอาหารในชุมชนต่างๆ ในทั่วประเทศนะครับมีความน่าสนใจ มีการใช้วัตถุดิบชุมชนมากขึ้น สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นตัวตนของชุมชน สะท้อนให้เห็นถึงความน่าสนใจของชุมชนนั้นๆ ผ่านสื่อที่เป็นอาหารนะครับ อันนี้ก็เป็นในภาพของภาพไมโครภาพเล็กนะครับของ การกลไกการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้านร้านอาหาร ในภาพใหญ่คือเราต้องการให้ คำว่าร้านอาหารไทย ไม่ว่าจะอยู่ที่ในประเทศไทย อยู่ในชุมชนไหนหรืออยู่ในต่างประเทศ มีความน่าสนใจ มีความสะท้อนถึงเอกลักษณ์ และมีความสะท้อนถึงความดีความเด่นของประเทศไทย ทั้งในเรื่องของการมีวัฒนธรรม ความละเอียด ความพิถีถัน คุณภาพ รสชาติ และก็รสนิยมต่างๆนะครับ เพื่อจะสะท้อนให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าสนใจ ร้านอาหารไทยน่าสนใจ ประเทศไทยน่าสนใจ เป็นประเทศที่น่าลงทุน น่าประกอบธุรกิจ แล้วก็เป็นการสื่อสารผ่านทางสิ่งที่เราเรียกกันว่าซอฟต์พาวเวอร์นี่แหละครับ ไม่ต้องไปบอกเขาว่าประเทศเราน่าสนใจตรงไหนแล้วมีอะไรดี แต่เมื่อเขาได้สัมผัสกับอาหารไทย ได้เข้าไปในร้านอาหารไทย เขาจะรู้สึกว่า ประเทศไทยมีดี
มีการทำตัวเมนูใหม่นะคะ รวมไปถึงรูปแบบของการจัดจาน มีการบริหารจัดการเชิงธุรกิจ ในการสร้างแบรนด์ การทำตลาด รวมไปถึงในการที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ด้วยใช้กลไกของ Soft Power ก็คือทำให้เห็นเสน่ห์ของตัวอาหารนั้นๆ ของร้านอาหารนั้นๆ รวมไปถึงในการที่จะสร้างตัว Storytelling นะคะ มี Influencer ในการที่จะเผยแพร่ PR ให้ตัวร้านอาหารเนี่ยเป็นที่ต้องการนะคะ ดึงดูดรายได้ทำให้เกิดการท่องเที่ยวในพื้นที่นั้นๆ ก็คาดว่าตัวมูลค่าทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นค่ะ จากงบประมาณของเราเนี่ยเราคูณ 10 เท่าค่ะ ก็คาดว่าตัวมูลค่าที่ได้เนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า 100 ล้านบาทค่ะ ในปีงบประมาณ 2567 ที่เป็นงบกลางรายการสำรองจ่ายฉุกเฉินค่ะ
บริษัทเอวาฟาร์มาจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้านความงามชั้นนำ ได้จัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ฟิลเลอร์ตัวใหม่ภายใต้แบรนด์ Elasty ฟิลเลอร์เพื่อเติมเต็มความงามแห่งอนาคต เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2568 ณ โรงแรมพูลแมน คิงพาวเวอร์กรุงเทพ ซึ่ง Elasty เป็นฟิลเลอร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศเกาหลีและอีกหลายประเทศทั่วโลก จากบริษัทผู้ผลิตชั้นนำอย่างดงบังเมดิคอลด้วยเทคโนโลยี PNet ที่ทำให้ Elasty มีเนื้อเนียน เกลี่ยง่าย และเติมเต็มได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสริมความงามได้หลากหลายพร้อมจัดงานเพื่อให้ข้อมูลเชิงลึกทางการแพทย์และแนะนำการใช้งานที่เหมาะสม ซึ่งได้รับเกียรติจากอาจารย์ประจำคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ได้รับความสนใจจากบุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลชั้นนำ คลินิกวงการความงามทั่วประเทศเข้าร่วมสัมผัสนวัตกรรมในครั้งนี้ พลาดไม่ได้ที่เที่ยวใหม่ของคนกรุงชวนสัมผัสประสบการณ์โลกเสมือนจริงครั้งแรกณ Space and Time Cube โดยพิพิธภัณฑ์ Space and Time Cube ซีคอนบางแคในประเทศไทย ถือเป็นโอกาสจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมและมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เกี่ยวกับวัฒนธรรมและศิลปะของประเทศไทย นอกจากนี้จะมีโอกาสได้แสดงวัฒนธรรมของประเทศไทยผ่านพิพิธภัณฑ์ Space and Time Cube ซีคอนบางแคไปยังประเทศจีน สหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย มาเลเซีย เกาหลีใต้ รวมถึงภูมิภาคอื่นๆทั่วโลก
我们通过数字与艺术的结合，能够来展示穿越古今，综合各种元素，给大家带来非常沉浸式的元宇宙体验。
ซึ่งโครงการนี้เขาจะประกอบดิจิทัล กับ art ที่ผสมผสานกัน แล้วก็ทำให้คนมันกลับไปย้อนยุคไปไม่ว่าจะเป็นย้อนยุคกลับไปอดีตหรือว่าไปอนาคตค่ะ
在泰国是第一个，也是泰国最大的，
อ๋อ
而也是我们目前这个展馆是全球17个展馆里面投资最大的一个展馆，
อ๋อ
投资了就可能6000万。
ค่ะ อันนี้เป็นแห่งแรกในประเทศไทยนะคะ ซึ่ง ที่การลงทุนค่ะในทั่วโลกค่ะ มี 17 ที่มีฮออย่างนี้ อันนี้เป็น คุณฮอที่ลงทุนมากที่สุดค่ะ
จะต่อไปสาขาต่อไปที่เป็นพัทยาครับ และเชียงใหม่ครับ ภูเก็ตครับ ครับผม因为现在是元宇宙元素还是在炒得很热，在整个全球来说，因为这个技术也是最先进的，我们觉得这个潜力是很大，前景是很好的。
เนื่องจากคอนเซปต์นี้เป็นคอนเซปต์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาในปัจจุบันนะคะ เขาก็คิดว่าอาจจะมี ความก้าวหน้าอีกเยอะ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นใครเขาก็สนใจ คอนเซปต์นี้ด้วย的一个期待。
我们菲律宾目前有3个展馆，第一个展馆的话也是开了2年了，现在每天的人数的话是大概在1000人，就是我们的目标是想要比菲律宾的人数
อ๋อ 更多
更加多一些。
ค่ะถ้าเปรียบเทียบที่เป็นฮอที่อยู่ในประเทศอาเซียนนะคะเขามีฟิลิปปินส์เขาเปิดมา3ฮอแล้ว3ที่แล้วในฟิลิปปินส์ต่อวันเขามีจำนวนคนเข้ามาชมเป็น
菲律宾。
1,000 คน ซึ่งเขาก็คาดหวังว่าในเมืองไทยจะทะลุเป้ามากกว่านี้ค่ะ
欢迎泰国的，不管是儿童也好，青年也行，或者说亲子，其实我们这里都是很适合，包括很多明星啊，我们也希望能够来这里给他们拍 MV，来这里办各种的生日 party 啊，都可以。
อยากจะท่านเชิญชวน พี่น้องชาวไทย ถ้าคนที่สนใจเข้ามาชมที่นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ที่นี่ก็มีแหล่งจุดถ่ายรูปมากมายแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นดาราถ้าสนใจอยากจะถ่าย MV หรือว่าถ่ายทำรายการต่างๆก็ยินดีค่ะที่เชิญชวนเข้ามาถ่ายทำที่นี่ได้ค่ะ
ไปต่อกันที่งานสุดยิ่งใหญ่สืบสานมายาวนาน ส่งต่อรุ่นพี่สู่รุ่นน้องหลายทศวรรษพร้อมประกาศความยิ่งใหญ่อันมานานกว่า 5 ปี กับการหวนคืนการแข่งขันที่มีประวัติมายาวนาน สุดยิ่งใหญ่แห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรี ฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ 75 ปลุกพลังในตัวเองกับแมตช์หยุดโลก ประกาศความพร้อมในทุกส่วนของงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ 75 หลังว่างเว้นไปนานกว่า 5 ปี
ถ้าพูดถึงกีฬาสถาบันที่มีความสัมพันธ์กันมานานเนี่ยผมเชื่อว่าฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์เนี่ยนานที่สุดนะครับนานกว่า 90 ปีแล้วเป็นสิ่งที่เราสืบสานความรักความสามัคคีของสถาบันหลักทางการศึกษาทั้งจุฬาและธรรมศาสตร์นะครับก็ผมเชื่อว่าไม่มีกีฬาประเพณีที่ไหนที่นานเท่านี้มาก่อนนะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่ 75 ใน 90 ปี เรียกได้ว่าเราจัดเกือบทุกปีนะครับมีปีที่เราเว้นบ้างเนี่ยแต่ว่าน้อยมากนะครับ 90 ปี 75 ครั้งเนี่ยถือว่ามีความต่อเนื่องมากๆครับผมว่าความรักความสามัคคีของ เรานิสิตนักศึกษาทั้งของจุฬาและธรรมศาสตร์นะครับคือเราถือว่าเราเป็นปัญญาชนนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสังคมอยากเห็นครับว่าสิ่งที่ทั้งจุฬาและธรรมศาสตร์จะสื่อสารออกมาในผ่านฟุตบอลประเพณีในแต่ละปีเนี่ยจะสื่อสารอะไรทั้งในเรื่องของแนวคิดสร้างสรรค์ต่างๆหรือเรื่องทางสังคมการเมืองก็เป็นประเด็นที่เปิดกว้างนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็ติดตามฟุตบอลประเพณีก็จะมีเสน่ห์ของงานนี้ครับคือ5ปีต้องเรียนว่านานมากนะครับนานมากสำหรับที่นักศึกษาบางรุ่นเนี่ยไม่เคยสัมผัสงานฟุตบอลประเพณีเลยผมเชื่อว่าการกลับมาเนี่ยมีคนที่คาดหวังนะครับว่าครั้งที่ 75 หลังจากที่หายไป 5 ปีมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับอันนั้นคือสิ่งที่ เป็นความท้าทายกับคณะกรรมการจัดงานทั้งสองฝั่งนะทั้งฝั่งจุฬาเองแล้วก็ฝั่งธรรมศาสตร์ด้วยนะครับการแปลอักษรถามว่าแปลด้วยดิจิตอลทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ว่ามันไม่มีเสน่ห์ อันนั้นคือคนคนเดียวสั่งให้ทำก็ทำได้ coding นะครับแต่ว่าถ้า coding บางคน 2-3 พันคนบนอัฒจันทร์ซึ่งมันต้องพร้อมเพรียงต้องสวยงามผมว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่แสดงออกของสปิริตของกองเชียร์ นะครับว่าเรามีความพร้อมเพรียงมีความสมัครสมานสามัคคีกันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มันไม่ใช่แค่ความพร้อมในการยกป้ายนะครับแต่ข้อความที่เราจะตอบโต้ซึ่งกันและกันในสองฝั่งอัฒจันทร์เนี่ยผมเชื่อว่าอันนั้นก็ยังเป็นเสน่ห์อยู่ซึ่งปีนี้สิ่งพวกนี้จะกลับมานะครับสำหรับ <coughs> น้องๆนิสิตนะครับที่จบการศึกษาไปในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วพลาดโอกาส ในการ เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมฟุตบอลประเพณีผมว่าหนนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งนะครับเรามาในฐานะไหนเราอยู่ในสนามเรามีส่วนร่วมได้นะครับบรรยากาศของจุฬาเราก็ยังอบอุ่นเสมอนะครับก็มาเชียร์กันมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับไม่ได้อยู่บนสแตนเชียร์อยู่บนฝั่งเชียร์ปกติก็ได้นะครับ ก็ผมเชื่อว่ามันมีความสนุกสนานในทุกมุมนะ
ปิดท้ายกันที่ฟอสจิรัชพงศ์ศรีแสงจับมือเพื่อนรักบุ๊กกสิเดชปลูกผล ชวนคนไทยมาสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันมะเร็งด้วยวัคซีน HPV ในงานรีบปิดสวิตช์มะเร็ง HPV พร้อมสาดโมเมนต์โชว์คู่สุดฟิน และส่งต่อความห่วงใยเรื่องสุขภาพถึงแฟนๆ อย่างใกล้ชิด ในวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมาณศูนย์การค้าเมกะบางนา
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ทางทีมงานเนี่ยเลือกเรามาเป็นคู่แรกในการมาเป็นกระบอกเสียงให้มารณรงค์ให้แบบทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับรณรงค์กันมาฉีดวัคซีนนะครับผมก็ดีใจมากๆครับเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญก็รู้สึกว่าถ้าเราได้แบบว่าป้องกันไว้ก่อนแล้วก็ดีเหมือนกันเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันเท่าที่ฟังดูในงานวิจัยเนี่ยมันลดความเสี่ยงได้ถึง 90%เลยนะครับผมแล้วก็ช่วยป้องกันมะเร็งตั้ง5ชนิดเพราะฉะนั้นก็ใครที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับก็มาฉีดดีกว่า
ก็ดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติครับเหมือนเราได้เป็นกระบอกเสียงเสียงหนึ่งครับที่แบบว่าให้คนแบบเขาเรียกว่าอะไรตื่นตัว
อืม
ตื่นตัวไหมตื่นตัวในการแบบว่า
อืม ตระหนักรู้อืม
รู้ว่าจริงๆแล้วไวรัส HPV เนี่ยมันใกล้ตัวเรามากครับผมมันสามารถนำไปสู่มะเร็งแบบที่มันฆ่าชีวิตคนไทยแบบอันดับ2เลยอะครับ
อืม อืม
ในผู้หญิงจริงๆแล้วในผู้ชายก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับใช่ๆ
ยังไงวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับกับงานวัคซีน HPV นะครับผมรณรงค์เลยนะครับอยากเชิญทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยฉีดหรือไม่เคยตรวจเนี่ยก็มาตรวจมาฉีดกันเยอะๆนะครับเพราะว่าผมมองว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าครับฉีดวัคซีนเข็มนึงเนี่ย10-15 ปีตามงานวิจัยเลยแล้วก็ช่วยป้องกันมะเร็งเนี่ย5ชนิดเลยนะครับก็ลดความเสี่ยงไปถึง 90%ยังไงฉีดก็ไม่ดีกว่าฉีดนะครับผมใช่ครับยังไงก็อยากจะฝากชวนทุกคนนะครับอาจจะไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะครับอาจจะเป็น
ชายด้วย
ท่านพี่ผู้ชายที่เป็นแฟนด้วยนะครับเพราะว่า อย่างที่คุณหมอบอกครับว่าผู้ชายเนี่ยก็เป็นพาหะในการนำโรคได้นะครับผมในการที่จะนำโรคไปติดผู้หญิงนะครับก็ยังไงก็อยากจะชวนทุกคนครับมาฉีดกันเยอะๆนะครับผมลงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะไปฉีดเหมือนกันถ้าผมมีเวลาผมว่าผมยังไม่เคยฉีดเหมือนกันก็อยากฝากงานนี้ด้วยมีถึงวันที่26นี้นะครับยังไงก็มาเจอกันเยอะๆนะครับผม
ทั้งนี้ประชาชนทั่วไปที่สนใจฉีดวัคซีน HPV ชนิด 9 สายพันธุ์ สามารถเข้ารับคำปรึกษาจากแพทย์ได้ที่โรงพยาบาลและคลินิกทั่วประเทศ โดยสามารถรับสิทธิ์รับวัคซีนฟรีที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ศูนย์บริการสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร และสถานศึกษาระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาที่เทียบเท่า หรือติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับวัคซีน HPV เพิ่มเติมได้ที่ hdmall.co.th
ได้เห็นบรรยากาศงานอีเวนต์และกิจกรรมที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าน่าไปเที่ยวน่าชมทุกๆงานเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ฝ้ายก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการ Siam Society เวลาเดิมแบบนี้ทางช่อง 8 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ